ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจอยู่ตรงเคารพธงชาติ
ฉันชื่อเทียนา พ่อเป็นชาวต่างชาติ แม่เป็นคนไทย เกิดที่เมืองไทย แต่ไปโตที่เมืองนอก ด้วยเหตุผลบางประการทำให้ต้องย้ายกลับมาเรียนที่ไทย และที่นี่คือชีวิตมัธยมปลายในโรงเรียนแห่งใหม่ของฉัน ฉันเกิดความสงสัยและตั้งคำถามหลายอย่างเกี่ยวกับเมืองไทย ว่าทำไม มีเหตุผลใด และแน่นอนฉันต้องหาคำตอบให้ได้ และหนทางที่ฉันจะได้มาซึ่งคำตอบ คือการศึกษาค้นคว้า เรียนรู้ และลงมือปฏิบัติ เริ่มจากการศึกษาในตำรา ศึกษาตามแหล่งเรียนรู้ด้านวัฒนธรรม ศิลปะ ประเพณีต่างๆ และซึมซับจากคนรอบข้าง มาถึงตอนนี้ ฉันได้รู้แล้วว่า ฉันหลงรักประเทศไทยโดยไม่รู้ตัว ด้วยเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ความงดงามของภาษา ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม ความเป็นประชาธิปไตย และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติคือ สามสถาบันหลัก อันประกอบไปด้วย ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์